ม่ส่งค่ะแม่ส่งค่ะแม่ส่งพี่ๆน้องๆเฮาเอ้ยก็เอ้ยสิเฮากูก็กูก้นกูติกูตังตะหมดดังเสีงค่ะพี่น้องค่ะในวันเหมือนในใส่หมอคอมเดอ่อนพี่น้องค่ะมาเห็นหูหูจักเกี่ยวกับไปลองว่ากวนเมาโลดค่ะลอกลายเหตกลางน่ะคือเฮาค่ะได้อําเมาโลดเมื่อเฮาค่ะขี่โลดขี่ก้าขี่เฮอนั่นมีลอกลายจังหือไนเมื่อในเฮาค่ะไดออนกันมาหรือเพี้ยนไนคะน้อ พี่นอาา้องคะแค่นดอปันเอ็นปันแหง้งเด็กหลา์เด็กแชร์แลก็ซับสไครป์ปันแห้งส่หมอหอมเซกัมค่ะอันนี้เป็นช่องยูจุบส่วนตัวของสายหมอหอมค่ะเน,ะนาะย้อนปรวัติด่งหูตั้งหันบังอันบางอันเนหันถึงว่ามันมีพรลีตอนตัาพี่น้องเข้าคาในเสียวแหละก็แค่เอามาอบรันในปันพี่นอาา้องค่ะไว้ดีในช่องยูทูบของข้าวสายหมอหอมไลค่ะเนาเนะนี่ก็เป็นช่องยูทูบของใส่หมอหอมก้อยค่ะนะพี่นอาา้องคะแค่นดอปันแห้งเซกัมค่นเนาะ ข้าแห้งใจแน่ลำลรองแต่แต่ะค่ะนะเข้าค่ะพีนองปันแห้งกันค่ะนอเข้าค้าดีออนมาด้วยเนี่ยค่ะนะปี่น้องเอาขา้าค่ะเพราะว่าเาข้าค้ามาด้วยเมาโหลดเนี่ยค่ะนะอะโไว้มันขานใจหนาในะคนน่ะนอเมื่อก่อนแน่แต่หมอคอมก็ยามเมาโหลดค่ะนะเพราะว่าขี่กล้ากว่าต่างเจตอนต่างเจวิ้งในนะสามสีโจโมงกว่าในแต่ก็เดี๋ยวเมาโหลดคะ่ะเมาโหลดในมาเพราะเขาขี่เฮ้อ ที่ฮอหึงๆเนจะได้ก็เมาเหมือนกันกําในเขาก็วุ่นอยู่เฮี้ยงๆและเมาโลดในคันะเมื่อวันนั้นเมานะใส่มอมนะเมื่อพองหมก10ปีป่นมาก้ก็เมื่อเลียวได้อะเมาย่ออีกอานะเมื่อเลียวน่ตึเมาคันนะก้ก็ใส่มะหอมและหันพี่น้องคเนาะพี่น้องใส่มอมเอ้ยก็เอซมังก็ในปอกว่าจ้อมกันในเมาค่ะเมาว่าเมาเมื่อเนป่นมานใส่มอมกว่าต่างเตอนก็มีพี่น้อง ขี whatever, ่รถเมื hills, ่อจอมใส่หม้อหอมกําแนเขาก็เมาหน่ะเมื่อพ่องนั่นเนงขับรถในใจเข้ายามอสีฮาโจโมกันได้ค่ะนะอ๋อเขาก็เมารถเมาว่าเมาเมาเตะเมาว่าอ้อฮักฮักจังนะนะอ้อฮักหักให้ไกําแนเขาก็เมาวนให้ใจตัวเจ้าเก่านะเฮียงเลยพี่น้องเฮียงปีีเขาไปเมาป่อตานไายเมาฮักป่อตาน่ายเอาขับหล่นลี้ค่ะเนี่ยก็วนใจทําใจตัวเจ้าเก่าค่ะเนาะ ก็ใจมดีเดียวว่ามื้อนั้นน่ะนะพี่เขาก็คานใจแห้งหน้าให้น่นแหลกําไรมื้อนั้นเฮามือกันหลายก่นะเอ่อ5ก่ตา2ก่อต้มเมาคําเมาแกน่ะตา3ก่นั้นเมาเมาักๆให้ไหนันอกันใจนะคะนะตั้งแต่มื้อนั้นมาใส่มหอมก็วนว่าโอ้โเลยหาลกไลนอเต็มเมาโลดมีหางพอง ในมาตอนปันนอคาในเนี่เนาะย่อก์คาก็ยุ่มยามว่าปีพี่น้องน้องฮาคันหลายก็มังก็ก็เต็มเมาโลดคันเอาอ้ก็ไอ้เสี่ยวจะในคณะก่อนหน้านีพี่น้องคาร์สืบพันแพเช่กว่าคณะป้อขัวภายหลายดีไก่เมาโลดในคณะเขาเชี่ปั่นข้าวทอมมันเดมมีอยู่สิบล็อกไลน์เนี่ยค่ะเนาะข้อที่หนึ่งเนี่ยค่ะพี่น้องคาเพราะว่าข้าวู่ตัวว่าข้าเมาโลดเนี่ยจึงเพราะว่าข้าคาร์เก่อนตั่งรถขี่ก้านเลยเนาะเฮาว่าขี่ก้านนั่นแน่ขาคาร์ดเลยขี่ตั้งน้ำมั่นหวนะ ขับใจขี่ียวน้ำมันดีๆกว่านะก้นขี่มอเตอร์รเนี่ยข้อที่สองเนี่ยค่ะเมื่อพ้องที่ข้าคาขี่ก้าไว้อยู่นั่นเนี่ให้ข้าคาด้วยกว่าไกลๆเนี่ยเนาะข้อความอันนี้ใส่หมอหอมต้องเลยเมื่อขับโถนะนะเมื่อแต่ฝึกขับโลดใหม่ๆนี่ขาลาดว้าวด้วยกว่าไกลๆเดี๋ยขะนะอันนี้ก็เหมือนกันนะค่ะเพราะเหมือนเจองว่าก้นเขาแต่ขี่รถเพราะว่าโกมเมาเนี่ยจึงให้ด้วยกว่าไกลๆเนี่ยเนาะด้วยกว่าไกลๆเนี่ยอย่าไปิดด้วยจำเลยค่ะ พราะว่าห้าคัดด้วยกว่อตั้งคางในหฮาคาหันปอรวดกว่อไว้ในต้นใหม่อะมันผันมันปนปน,ปน,ป,น,ป,นปนก่อนในนั้นยิงแค่ที่ในตาลล่สงใจค่ะคก็รอัน,นให้หฮาคัดด้วยกว่อตั้งนาใน,นค่ะข้อที่สามคะแต่ไม่ว่าอย่าไปอ่านลิกนะคะนะอย่าไปอ่านลิกอันนั้นก็เล่นโฟนในะคะ่ะอัน,น้ได้อย่าไปว่าพายะโตัทรายหมอคอมก็เหมือนกันอะปอขีก้านในค่ะนะอ่านลิกแน่ตึ่มไรก็เหลียว เมากําเหลียวเรียนโฟนได้ก็โจแกจ็บโจกําในป้อนอะไรอยู่ป้อเรียนหึงกําไรเหมือนกันนะคะดอกกํานั่นและป้าเป็นไรแน่อย่าไปอ่านลิกเย่าก็อย่าไปเล่นโฟนเมื่อพ้องที่เฮา,าขะขี่ก้าเลคะ่ะอ๋อข้อที่4ค่ะเพราะว่เาเฮาขะขี่ก้าในนี่จึงให้เฮาขะไว้โหซื่อๆในเนาะไว้โหซื่อๆนางซื่อๆเนะมันเดี๋จอยลายอินนึงเลค่ะว่านะ,ะนะข้อที่5ะะ้าค่ะอ๋ออย่าไปหลุดแล่นยาในเนาะอํานั้นก็อย่าไปนั่งจําก้นหลุดแล่นยาในะอ๋อ ย้อนเปว่ากวนเลี่ยนยานั่นก้มันก็ยังติเฮตดให้เมอเนาะตอนดาก้นมังก์็ตอนดาก้นขี่มอเขามังก์็ในขณะเลี่ยนยาก้ไอเลียนยาก้ก็สมบูให้เมาอยู่อยาวเพราะสามารถขี่ก้าแทงให้นในหนึ่งแค้นตีหยับนั่นขนาดเนาะกำนันเลยอย่าเป็นั่งจำก้นก้นหลุดเลียนยาไหนคะข้อที่โฮกไหนคะอาออย่าไปกินอิ่มป้นตีไหนคะนะอันนี้ก็เป็นข้อถามอะไรก็ค่ะมังก็ก็ว่าโอ้เขาในโกหก เฮ้าอํากินอีสางเซมยวอว่ะในเจ้านยก็มีตั้งกินในคณะเ้ราะเป็นไรในในเฮ้าหลไรกินปันอยู่กินปันอยู่นะก้ไหนว่าอย่าไปกินน้าแห้งน่ะเพราะว่าเฮ้าคคยกินกินเข้าเมื่อพองที่เฮ้าคาที่ออกตั้งนั่นนอย่าไปกินอันมันป่นตีในค่ะเนาะอันมันอันหางป่นตีนั่นอย่าไปกินไนค่ะเพราะว่าเฮ้าคคยกินใครกินมันป่นตีในมันตีให้รเฮาคานั่นต้องคนใขหักไหลหนเขา ข้อที่เจ็ดไหคะนะยาหม่องยานมเจะาหน้ากจอไหญ่ไหนคะคก็แก่ว่ามันติดเป็นมังกรค่ะเนาะมังกรนี่ปราปวปราวเมามาสั่งมาไหนก็เอายาหม่องยาหางจะไหน้ามันนมมาหางจเจะาหน้าคนไรเนาะก็อยาตอนดาใสา่หมอกหอมไดย้ยาหม่องแนปา้าวเมาเอาแมนมันก็ยิ่งแค้นเมาค่ะนะก็หนก้อนห้าก้องก้อนอมือินกันค่ะเนาะพี่น้องค่ะมังเจอเติดเจือยานมค่ะนะยานมยาหม่องไ่นก็ เอาจับตัวจับทงจับท่องก่อกกนไลา่ป้อปีนอคัตเตอออกตาออกตั้งเลยคะ่ะอัญญานมยาหมองที่ใส่หมอหอมในค่ะนะใส่หมอหอมในหยุ่มยำเจ้าหือ่อนเมื่อก่อนก็ไล่ใจเหมือนกันไล่ใจเหมือนกันเอาจับตัวอยู่ตาเสียวะ่ะก็ในป้นซ้ำว่าโอ้สูเน่อายุกันนยแกเอายาหมอกจับตัวนี่ กรรมแต่ยาเมื่อหน้าเนี่ยค่ะว่าจังหนันะ่ะตั้งแต่เมือนน่อดันมาใส่หมอหอมกล่มในใจยามมองกับแปดให้นันค่นี้อันในตอนตัดตั้งหันสุนตัวค่ะกันเดาะเอาค่ะข้อที่แปดเนี่ยค่ะนะ,ะให้กินปันน้ำกัดน้ำเย็นอิดอดออดๆเน,นี่ยอันในก็เตี๋ยวจอยเหมเมนกันในอ๋อเที่ยงข้อนึ่งเนะคะ่ะกินปันหมักไม่อันโซมเลยค่ะนะ,ะโอ้อันในจอยเลยเตะจอยเลยเตะอันนี้ใส่หมอหอมหั่นลาลีเลียว่ามองปองเนใส่หมอหอมมือออกข้าวตั้งในค่ะนะ เอ่อเป็นวันไหนนอดลายจโจมงไหนนะเพราะว่าเมาไหนกินหมักแกงอะ่ะกินหมักแกงเนี่ยจอยไรเตะอันเนีใส่หมูหอมซื้อไว้จับรวดไว้ถัดเซล่ะหมักไม่อันส้มๆเนี่ยจอยไรไหน,นะค่ะ้องมันจะหนังหมักมงว่ะหมักแกงว่ะเออยอกก็หมักว้าวจช่ไหมคะ่ะนะมันเตีจ๋จอยรวดไรไหนขนาะดเตยวจอยรวดย่อมเฮ็ดให้เขาคันนั่นาหายต้องอข้นไข่หักไายกําเหลวไหนะคะ่ะอ๋อ ยากอข้อที่ซิบี่ยก็ยาแก้เมาค่ะเนาะบางก็ก็เตะปึนอยาแก้เมาค่ะนะยาแก้เมาในพอกินยาก็อ่อออกข้าวตังเมาหน่ะหน่อยนอนรับกอดเล็นเจ้าในก็มีเนี่ยค่ะนะเอา่ะเนี่ยก็ซิบคอเนี่ยค่ะเอาเอามาฝากปันพี่น้องเฮาค่ะโพถ่อมยินเสียงได้เฮาค่ะเนี่ยอันในก็ค้าอยุ่มย่ามาบ้นจําตัวพี่น้องเฮาค่ะค่ะนะจําตัวเฮาวข้ากูก็ค่ะเนาะเออเพราบางก็ใน ย้อนไปว่าหมอเมาอ่ะหมอเมาโลดเมาเฮอเนี่ยแคกกว่าตั้งไหลายแคกกว่าตั้งหลาก็มีเรื่อคิดใจนะเนี่ยเมื่ออ่อนตั้งใส่หมอหอมก็ยามเปเนาะก็ให้กว่าไป้วนเฮาลองเฮ็ดสางเฮาในเพราะว่าเฮาขาดแยกลายเนี่ยจึงมันก็ดีกว่าในตั้งตีลีก็ได้ค่ะนะอันพี่น้องค่ะที่อันเมาโลดเมาล่ากันเจ้าเนี่ยเนี่ยก็จ้ำออกกัดใจด้วยคณะตั้งซิบคอเนี่ยมันเตะจังจอยเลยอยู่เนี่ยค่ะซิบคอเนี่ยเนี่ยค่ะดอกเดี๋ยวในปันแทงกัมเนึอง่ะหนึ่งเนี่ยก็ เพราะว่าเฮาขาวคู่ต่ว,ว่าเฮาเมาเนี่ยจังให้เฮาคานนั่งปันแถวตั้งนาในขนอดตั้งนาเปินในเะดือจ่อยไรเนี่ยค่ะข้อที่สองเนี่ยก็ด้วยกว่าไก่ไกนะ่เนี่ยเอาอย่าไปด้วยจำจำเนค่ะนะนะด้วยไก่ไกนะ่เนี่ยมันเดือจ่อยไรข้อที่สามเนี่ยก็อย่าไปอ่านเล็กเลยเลนโทรศัพท์เล่นโฟนเมื่อพ้องขีก่ก้าข้อที่สี่เนะะี่ยค่ะไหวโฮซือเนะี่ยอข้อที่ห้าเนี่ยก็อย่าไปหลุดเล่นยาอย่าไปนั่งจำก้นหลุดเล่นยา ข้อที่หกเนี่ยค่ะอย่าไปกินตั้งกินอันอิ่มป้นตีอย่าไปกินอิ่มป้นตีมือเข้าเทกออกตัางเ่ยค่ะข้อที่เจ็ดเนี่ยเอายาหมองยานมเจ้าไหนเนี่ยไว้กึกโตอันนี้ก็เดี๋ยวอยเลยเหมือนกันในค่ะเราตอนตะก้นเจ้าอันไลใจยานมยาหมองในค่ะะอันนี้ก็เดี๋ยวใจเลยไหค่ะข้อที่แปดค่ะกินปั้นน้ำส้มน้ำหวานน้ำโคกน้ำหันเจ้าไหนอีอีดเนี่ยก็เดี๋ยวอยเลยเหมือนกันี่นค่ะ ข้อที่เก้าเน้นเนาะหมักไม่สมสมเนี่ยค่ะหมักไม่สมสมอันนี้ได้ใส่หมอหอมยามจ้ามตัวอ่ะนะเฮียก็มันก็ไรแต่หมักไม่สมสมเนี่ยค่ะนะเหมือนจะหนังหมักมงหมักแก้งหมักว้าวหมักพาเจ้านี่ค่ะเนาะอันนี้ก็ใจรอดย่อมเลยเหมือนกันข้อที่สิบเขาเลื่อนสุดค่ะให้ก็อย่าเมาลดนี่ค่ะเนาะอย่าแก่เมาลด์เนี่ยอันนี้ก็ใจรอยเลยเหมือนกันนี่ค่ะอ๋อค่ะข้อมูลอันนดใส่หมอหอมเลยปึ่อีกเอามาดี เว็บไซต์ของ travel2life.com ออกไว้ยในะค่รอ๋อยินจมพี่น้องค่ะกูก็ดีครับถ่อมปันแห้งค่ะเนาอยินให้พี่น้องค่ะจอยปันแห้งค่ะเนาองเตกไลท์เตกแชร์และซับสไครป์ปันแห้งใส่หมอหอมใส่กล้ามค่ะยินจมกูเกิค่ะออกไว้ทรงค่ะ